สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้นักเรียนพบกับคุณครูนะคะ คุณครูวิจิตราค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนแต่ละคนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง Paralympic Games นะคะ ตั้งใจฟังพร้อมๆกันค่ะ Paralympic Games เป็นกีฬาสำหรับคนพิการนะคะ ซึ่งปัจจุบันคนส่วนใหญ่ เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการมากขึ้น จึงทำให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการขึ้นระดับนานาชาติ จัดเป็นประจำทุกสี่ปีหลังจากเสร็จสิ้น การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูความเป็นมาของกีฬา Paralympic Games Paralympic Games จัดขึ้นครั้งแรกที่กรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี เมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม มีกีฬาที่บังคับแข่งขันจนถึงปัจจุบัน หก ชนิด หนึ่ง ยิงธนู สอง กรีฑา สาม ว่ายน้ำ สี่ ฟันดาบ ห้า บาสเกตบอล หก เทเบิลเทนนิส ต่อไปนะคะ คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ คอจุด สจุด คำเต็มคือคริสตศักราช พอจุด สจุด คำเต็มคือพุทธศักราช ต่อไปมาดูคริสตศักราช คือปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซู ภายหลังพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี พุทธศักราชลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับคริสตศักราชนะคะ ต่อไปนะคะ ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขัน Paralympic Games ครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่เจ็ด แต่ไม่ได้รับเหรียญ คนพิการของไทยได้รับเหรียญแรกคือเหรียญเงิน การแข่งขันครั้งที่เก้าที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ได้รับเหรียญทองแดง จากการแข่งขัน ครั้งที่สิบเอ็ดที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ ต่อไปนะคะ การแข่งขันครั้งที่สิบสอง เมื่อคริสตศักราช สองพันสี่ ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ได้จัดขึ้นที่ประเทศกรีก สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้มีการขยายการแข่งขันกีฬาเป็น ยี่สิบเอ็ด ชนิด ไทยส่งการแข่งขัน เก้า ชนิด ประสบความสำเร็จได้รับเหรียญดังนี้ เหรียญทอง เก้า เหรียญ เหรียญเงิน สาม เหรียญ เหรียญทองแดง สาม เหรียญ รวมทั้งหมด สิบห้า เหรียญนะคะ เราจะต้องเป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนพิการของไทยได้ประสบผลสำเร็จในครั้งต่อๆไปนะคะ นักเรียนมาดูช่วงชี้แนะนะคะ การแข่งขันกีฬา Paralympic Games เป็นการแข่งขันกีฬาสำหรับคนพิการ ซึ่งเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนาจริยธรรม คุณธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย มีความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นช่วงกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ข้อหนึ่ง Paralympic Games จัดขึ้นครั้งแรกที่ไหน กอไก่ กรุงโรม ประเทศอิตาลี ขอไข่ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาสำหรับข้อที่หนึ่งแล้วค่ะ มาดูเฉลย ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นข้อกอไก่ จัดขึ้นครั้งแรกที่กรุงโรม ประเทศอิตาลีค่ะ ต่อไป ข้อสอง คนพิการของไทยได้รับเหรียญเงินครั้งแรก จากการแข่งครั้งที่เท่าไหร่ กอไก่ ครั้งที่เจ็ด ขอไข่ ครั้งที่เก้า คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วนะคะ มาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นข้อขอไข่ ครั้งที่เก้านะคะ นักเรียนเก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ กีฬาที่บังคับแข่งขันจนถึงปัจจุบันมีกี่ชนิด กอไก่ ห้าชนิด ขอไข่ หกชนิด คุณครูจับเวลานะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วนะคะ มาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นข้อขอไข่ หกชนิดนะคะ หนึ่ง ยิงธนู สอง กรีฑา สาม ว่ายน้ำ สี่ ฟันดาบ ห้า บาสเกตบอล หก เทเบิลเทนนิสค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อสี่ค่ะ การแข่งขันครั้งที่สิบสอง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ประเทศใด กอไก่ ประเทศกรีก ขอไข่ ประเทศเกาหลี คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาสำหรับข้อที่สี่แล้วค่ะ มาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ต้องเป็นข้อกอไก่นะคะ ที่ประเทศกรีก นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะคะ ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกี่ชนิด กอไก่ แปด ชนิด ขอไข่ เก้า ชนิด คุณครูจับเวลานะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาสำหรับข้อห้านะคะ มาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะต้องเป็นข้อขอไข่เก้าชนิดนะคะ ต่อไปมาดูข้อหกค่ะ กีฬา Paralympic Games จัดเป็นประจำทุกๆกี่ปี กอไก่สี่ปี ขอไข่ห้าปี คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาสำหรับข้อที่หกนะคะ นักเรียนมาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะต้องเป็นข้อกอไก่สี่ปีนะคะ ต่อไป ข้อเจ็ดนะคะ กีฬาชนิดใดที่ไม่ได้บังคับการแข่งขัน กอไก่ฟุตบอล ขอไข่ว่ายน้ำ คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาสำหรับข้อที่เจ็ดนะคะ นักเรียนมาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะต้องเป็นข้อกอไก่นะคะฟุตบอล ต่อไปข้อที่แปดค่ะ การแข่งขันครั้งที่สิบสอง ที่ประเทศกรีซได้มีการขยายชนิดการแข่งขันออกเป็นกี่ชนิด กอไก่ ยี่สิบเอ็ดชนิด ขอไข่ ยี่สิบสองชนิด คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ถูกต้องค่ะต้องเป็นข้อกอไก่นะคะยี่สิบเอ็ดชนิดนักเรียนเก่งมากค่ะ ต่อไป มาดูข้อเก้านะคะ เหรียญรางวัลนักกีฬามีทั้งหมดกี่ชนิด กอไก่ สองชนิด ขอไข่สามชนิด คุณครูจับเวลาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข้อที่เก้า มาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะต้องเป็นข้อขอไข่สามชนิดนะคะเหรียญรางวัลนักกีฬา มีเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ต่อไป มาดูข้อสิบข้อสุดท้ายนะคะ ตั้งใจฟังดีๆค่ะ กีฬา Paralympic Games เป็นกีฬาของใคร กอไก่ คนพิการ ขอไข่ คนทั่วๆไป คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาสำหรับข้อที่สิบแล้วนะคะ ดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นข้อกอไก่ เป็นคนพิการนะคะ กีฬา Paralympic Games ถูกต้องค่ะ วันนี้นักเรียนแต่ละคนเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปคุณครูจะมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ กีฬา Paralympic Games เป็นการแข่งขันกีฬาสำหรับคนพิการ หลายประเทศจากทั่วโลก โดยอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการพาราลิมปิกสากล โดยในปัจจุบัน กีฬา Paralympic Games จะจัดขึ้นหลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสิ้นสุดลง และประเทศเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้นต้องเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา Paralympic Games ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนื้อเรื่องจบลงแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงได้ความรู้จากกีฬา Paralympic Games สำหรับคนพิการนะคะ ก่อนจะจากกันไปสำหรับวันนี้ คุณครูฝากข้อคิดสำหรับนักเรียนทุกๆคน ความพยายามเป็นหนทางของความสำเร็จ คุณครูให้นักเรียนนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของนักเรียนได้อย่างถูกต้อง สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ